ค่ะต้นปูนคนไหนเอ่ยเข้าสนามนะคะต้นปูน น้องต้นปูนนะคะน้องต้นปูนนับหนึ่งนะคะ ต้นปูนต้นปูนใช่ไหมคะ เพิ่มพูน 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 เดี๋ยวเราก่อนนะ น้องอาร์ตี้หนึ่งกับน้องเอเชียหนึ่งเข้าสนามค่ะ น้องอาร์ตี้กับน้องเอเชียขึ้นสนามค่ะเข้าสนามได้เลย เอเชีย น้องเอเชียกับน้องอาร์ตี้ค่ะน้องอาร์ตี้คนไหนเอ่ย น้องอาร์ตี้เข้าสนามค่ะน้องอาร์ตี้
สวัสดีค่ะเล่นเก่งมาก
น้องอาร์ตี้สิทธิ์นครค่ะอยู่ไหนเอ่ยโอเคค่ะน้องอาร์ตี้กับน้องเอเชียค่ะ ต่อไปนะคะน้องภูริดาหนึ่งกับน้องนาราหนึ่งค่ะ
โกแบล
น้องนาราหนึ่งกับน้องภูริดาหนึ่งค่ะ
แกทำไมอ่ะ
น้องนาราหนึ่งกับน้องภูริดาหนึ่งค่ะ นารา น้องนาราหนึ่งนะคะกับน้องภูริดา น้องภูริดาคนไหนเอ่ยเข้าสนามค่ะ
เอ้พวก ไปซ้อมได้แข่งสนามได้แข่งยัง
น้อง
แล้วเนี่ยต่อไปแข่งเลย
พีหนึ่งพี่เขียนว่าพีหนึ่งเหรอคะ
เราอาจลง
น้องพีหนึ่งกับฟีฟ่าค่ะฟีฟ่าคนไหนเอ่ย น้องฟีฟ่าเข้าสนามนะคะ น้องฟีฟ่าหนึ่งค่ะ น้องฟีฟ่าสองค่ะ น้องฟีฟ่าอยู่ไหนคะ จะตัดสิทธิ์แล้วนะคะ น้องฟีฟ่าสามค่ะขออนุญาตตัดสิทธิ์นะคะ น้องเพิ่มพูนกับน้องคาบูหนึ่งค่ะชื่ออะไรคะ น้องเพิ่มพูนอยู่ไหนเอ่ย เพิ่มพูนกับคาบูเข้าสนามค่ะ น้องฟินหนึ่งกับน้องโอค่าหนึ่งค่ะ น้องอันซีนอยู่ไหนคะ น้องอันซีนบัตรหายค่ะน้องอันซีนอยู่ไหนเอ่ยน้องอันซีนมาเอาบัตรพี่ๆให้นะคะน้องทะเล
นี่ทุกวันโกชุด
อ้าวไอ้ เขาพิราชัน ไปสู้คนในบ้านให้รอดไป รถถังเจอกับนาฬิกาดูที่ใครจะชนะ
นาฬิกาไหมอะนาฬิกาน่าจะหยุดทันนะบอกก่อน
อุ้ยอันนี้เริ่มสายนะครับเริ่มสายนะครับ
ใส่ถุงมือนายโกแล้วไงอะน่ะ
ไม่เป็นไรเจ็บไม่เจ็บมือ เรียบร้อย
เรียบร้อยสปิน
ขนาดวิวเนี่ย
หลอกด่าเปล่า
วิลลัสเจอวิลลัส
มา ที่ทวนโกชุด เรียบร้อย เออ รีชุดไหมอ่ะ
แก้มือเลย แก้มือได้ไหม
ยังโดนยังอ่ะ ยัง
ฉลาม
ไม่ แก้มือเลย มันเหมือนตั้งแต่เริ่มใหม่เลย
เอาได้ เอาได้
แก้มืออีก นี่ทุกคนขอชุด
มันต้องเลยที่เส้นด้วย
เบิร์ดก่อน เราตีเบิร์ดก่อนลงไม่ใช่
น้องโอโป้หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ยืนก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว